การขยายเพดานสัดส่วนผู้ถือหุ้นของนักลงทุนอาเซียนเพิ่มขึ้นเป็น 70% แต่ก่อนไม่ถึง 70% ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเพราะฉะนั้น ประเทศในกลุ่มอาเซียนเนี่ยฟิลิปปินส์ สิงคโปร์มาเลเซีย นะครับเขาสามารถถือหุ้นในโรงพยาบาลเอกชนไทยได้ถึง70% ไทยเราก็เหมือนกันนะครับไปถือหุ้นในโรงพยาบาลเอกชนในสิงคโปร์ในมาเลเซียได้ถึง70%ที่เป็นการขยาย เพดานนะครับการถือหุ้นของนักลงทุนในอาเซียนด้วยกัน โอกาสนำเข้าบุคลากรสาธารณสุขในกลุ่มอาเซียนเนี่ยก็จะมีมากขึ้นนะครับเช่น ไทยเราไป ฟิลิปปินส์ หรือว่าไทยเราไปสิงคโปร์นะครับสิงคโปร์มาฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์มาไทยนี่คือการเคลื่อนไหวในกลุ่มอาเซียนเนี่ยก็จะมีมากขึ้นตรงนี้ผลเชิงลบก็คือการแข่งแย่งบุคลากรทางสาธารณสุขไทยกับอาเซียนกับชาวต่างชาตินะครับ โดยเฉพาะบุคลากรที่ดีเก่งเนี่ยก็จะถูกแย่งไปด้วยค่าจ้าง ถ้าที่ไหนนี้ให้เงินสูงเขาก็จะไปที่นั่น การลดบุคลากรที่มีทักษะสูงนะครับนี่ก็เช่นเดียวกันการถือครอง ธุรกิจสัดส่วนน้อยลง เพราะว่าอะไรครับผู้ถือหุ้นของชาวอาเซียนมีถึง 70นะคนนี้ก็น้อยลงความหลากหลายทางมาตรฐานนะของบริการสุขภาพ ก็จะมีมากขึ้นเช่น มาตรฐานแบบไทยมาตรฐานแบบอาเซียนมาตรฐานแบบนะสากลก็จะมีมากขึ้นในส่วนนี้ การป้องกันและการควบคุมโรค ความร่วมมือก็จะมีมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความร่วมมือทางด้านเทคโนโลยีความรู้บุคลากรก็จะมีการแลกเปลี่ยน มีการพัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉินมากขึ้นนะครับแต่ผลเชิงลบก็คือ ความขัดแย้งและความเชื่อมั่นทางด้านการเมืองระหว่างประเทศนะบางประเทศเป็นอุปสรรคต่อการ ร่วมมือกันทางสาธารณสุขตอนเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วอย่างเช่นกัมพูชาถ้าเกิดทะเลาะเรื่องเขาพระวิหารเนี่ย สาธารณสุขทางนู้นกับเราเนี่ยก็อาจจะขาดความร่วมมือกันนะเพราะว่าเป็นคอนฟ lict ทางด้านนโยบายประเทศ ก็ก่อให้เกิดการ ขาดความร่วมมือกันได้ สถานการณ์สุขภาพอนามัยในสิ่งแวดล้อมนะครับ อายุเฉลี่ยคนไทยจะสูงขึ้นนะ จะสูงขึ้น ผู้หญิงเนี่ยจะมีอายุ ยืนกว่าผู้ชายหน่อย ผู้สูงอายุ 1,000 คนในปัจจุบันจะเป็นผู้พิการอยู่ประมาณ 60 คนพิการทางด้านร่างกายเคลื่อนไหว 30 การได้ยิน 10 นะครับแล้วก็ การได้เห็น 10 แล้วก็การเรียนรู้ 2 พฤติกรรม 1 ทางด้านจิตแล้วก็สติปัญญา 1 นี่คือ ปัญหาผู้สูงอายุที่อยู่ในปัจจุบัน สุขภาพของผู้สูงอายุที่เป็นโรคมากที่สุดคือระหว่างเป็นโรคความดันกับโรคเบาหวานสองโรคนี้จะค่อนข้างเป็นเยอะในผู้สูงอายุ จำนวน ผู้สูงอายุ37ใน100คนไม่ทราบนะฮะว่าตัวเองเป็นโรคเบาหวาน นะครับ แล้วก็43ใน100คนไม่ทราบว่าตัวเองเป็นโรคความดันโลหิตนี่ก็เป็นเรื่องสถานการณ์ของผู้สูงอายุนะ อัตราการตายเนี่ยต่อ 1,000 คนก็ยังเป็นของมะเร็งกับโรคอุบัติเหตุนะครับ โรคหัวใจก็เริ่มตามนี้นะครับเพราะฉะนั้นมะเร็งก็ยังเป็นอันดับหนึ่งกับ อุบัติเหตุนะครับ การบริโภคน้ำตาลในอาเซียนไทยสูงสุดนะ ไทยสูงสุดรองมาฟิลิปปินส์สิงคโปร์ไทยก็เลยเป็นเบาหวานกันเยอะใน ช่วงที่อายุมากขึ้น สถานการณ์ในด้านอนามัยและสิ่งแวดล้อมเราจะเห็นว่าสภาวะน้ำเนี่ยมีปัญหานะครับความเสื่อมโทรมของน้ำน้ำใต้ดินก็จะมีปัญหาสารปนเปื้อนเยอะยิ่งปัจจุบันเนี่ย แรงงานต่างชาติ เข้ามาเยอะไม่ว่าจะเป็น พม่าต่างๆก็ทิ้งถุงขยะทิ้งอะไรในคลองต่างๆซึ่ง ขนาดคนไทย ประชาสัมพันธ์ให้มีวินัยให้รักความสะอาดยังยากเลยนะอันนี้ แรงงานต่างชาติไม่ต้องพูดถึงไม่ใช่เป็นประเทศเขาบางทีก็ จะทิ้งแล้วไม่ค่อย รักษาความสะอาดและก่อให้เกิดปัญหาเราเพิ่มมากขึ้นเข้ามา น้ำครับ น้ำประปาเนี่ยมีคุณภาพไม่ได้มาตรฐาน 80% นะฮะที่ตู้หยอดเงินที่มีมาตรฐานผ่านเกณฑ์ก็ 70% เพราะฉะนั้นยังไม่ถึง 100% เรื่องน้ำดื่มน้ำบริโภคที่ดี นะครับ การกำจัดขยะ หรือว่า สิ่งปฏิกูล มีงานวิจัยของกรมอนามัยสาธารณสุขนะบอกว่าการกำจัดขยะของ การปกครองส่วนท้องถิ่นที่ไม่เป็นระบบเนี่ยมีถึง 58% มีระบบ 21% นะฮะมีระบบและใช้งานไม่ได้ 21% เพราะฉะนั้นคืออะไร มันอาจจะเสียหรือว่ามันอาจจะไม่ดีแล้วเขาไม่ได้ไปลงทุนสร้างซ่อมอะไรต่างๆนะครับมีแต่ใช้งานไม่ได้ บ่อบำบัดบางทีบางแห่งนี้ล้างเลย หรือว่า โรงกำจัดบางที่ก็ใช้งานไม่ได้